ในมงคลชีวิตสามสิบแปดประการ มงคลข้อแรก คือการไม่คบคนพาล และมงคลข้อที่สอง การเลือกคบแต่บัณฑิต มงคลชีวิตทั้งสองข้อนี้ เป็นหลักสำคัญในการฝึกฝน อบรมตนเอง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะถ้าปฏิบัติตามหลักธรรมสองข้อเบื้องต้นนี้ไม่ได้ การที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิต ทั้งทางโลกและทางธรรม ก็เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยาก เหมือนกับการเดินขึ้นบันได เราจะต้องก้าวผ่านขั้นแรกๆให้ได้เสียก่อน จึงจะสามารถก้าวเดินต่อไปได้อย่างมั่นคง คนเราก็เช่นเดียวกัน จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ก็ต้องรู้จัก เลือกคบคนให้ดี แต่คบกับบัณฑิตนักปราชญ์ เราก็จะพลอยเปลืองปราชญ์ตามไปด้วย แต่ถ้าคบหากับคนพาล อัปมงคลทั้งหลาย ก็จะหลั่งไหลมาสู่ตัวเราได้ เพราะฉะนั้น ผู้ที่หวังความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต จะต้องไม่มองข้ามสิ่งเหล่านี้ เพราะนั่นหมายถึงความเจริญก้าวหน้า หรือตกต่ำย่ำแย่ ในชีวิตของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การเดินทางไกล ไปสู่อายตนะนิพพาน เราจะต้องอยู่ใกล้ชิด กับบัณฑิตนักปราชญ์ ใกล้ชิดกับพระรัตนตรัย และต้องมีพระรัตนตรัยนับเป็นที่พึ่งที่ระลึกอย่างเดียวเท่านั้น เพื่อที่ชีวิตของเรา จะได้สมหวังดังใจปรารถนา ในการเข้าถึงพระรัตนตรัย ภายในกันทุกๆคนเลยนะจ๊ะ มีวาทธรรมซึ่งปรากฏ ในโสมามิตเถรคาถาความว่า เต่าตาบอดเกาะกิ่งไม้เล็กๆย่อมจมลงไปในห้วงน้ำใหญ่ฉันใด กุลบุตรอาศัยคนเกียจคร้านดำรงชีพอยู่ ก็ย่อมจมลงในสังสารวัฏฉันนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้น บุคคลพึงเว้นคนเกียจคร้าน ผู้มีความเพียรเลวทรามเสีย ควรอยู่กับบัณฑิตทั้งหลาย ผู้สงัด เป็นอริยะ มีใจเด็ดเดี่ยว บำเพ็ญฌาน มีความเพียรอันปรารภแล้วอยู่เป็นนิจ จากเถรคาถาบทนี้ ได้ชี้ให้เราเห็นว่า สภาวะแวดล้อม มีความเกี่ยวเนื่องถึงกันหมด แต่ได้พูดเปรียบเทียบ ให้เราเห็นด้วยการพูดถึงเต่าตาบอด ที่อยากจะแหวกว่ายอยู่เหนือพื้นน้ำ แต่ว่าเมื่อมองไม่เห็น จึงไม่ก็อาศัยกิ่งไม้เล็กๆแต่ก็ไม่อาจที่จะลอยตัวอยู่ได้ เพราะการจะลอยตัวอยู่ได้ จะต้องอาศัยเกาะกิ่งไม้ใหญ่ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยว คนเราก็เช่นกัน จะต้องคบหาคนดี มีศีลมีธรรม มีปัญญาและความเพียร จึงจะสามารถเอาดีได้ เพราะเราคบคนเช่นไร เราเองก็จะเป็นคนเช่นนั้น คบคนเกียจคร้านก็จะเป็นคนเกียจคร้าน คบคนขยันก็จะเป็นคนขยัน ฉะนั้น หากเราปรารถนาความเจริญรุ่งเรืองให้กับตนเอง ก็จำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องเลือกคบแต่บัณฑิตนักปราชญ์ เพราะการคบมิตรนั้น ไม่ได้เป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของชีวิต แต่เป็นทั้งหมดของชีวิตเราเลยทีเดียว กัลยาณมิตรถือว่าเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ ที่จะทำให้ชีวิต มีแต่ความเจริญก้าวหน้าฝ่ายเดียว ดังนั้น การคบคน หรือเลือกคบเพื่อน จึงมีความสำคัญมากทีเดียวนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ หลวงพ่อก็มีตัวอย่าง ของพระวิมลเถระ ซึ่งท่านเป็นพระที่กล้า แก้ไขปรับปรุงตนเอง เมื่อท่านพิจารณาเห็นว่า คนที่ตนกำลังคบหาด้วยนั้น จะทำให้ตัวของท่านสามารถ พัฒนาคุณภาพชีวิต ให้สูงขึ้นได้ ท่านก็ได้ปฏิบัติตามคำแนะนำด้วยความนอบน้อม ปราศจากทิฏฐิมานะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เรามารับฟังกันเลยนะจ๊ะ ในอดีตกาล มีอุบาสกชื่อโสมิตะ ท่านเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการอันกระทำไว้ดีแล้ว ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ก่อนๆหลายพระองค์ แต่ก็มีอยู่ชาติหนึ่ง ที่ท่านได้สั่งสมบุญเป็นพิเศษ และเป็นที่ประทับใจไม่รู้ลืม คือ ท่านได้เกิดในตระกูลฐานะดี ตระกูลหนึ่ง ในยุคของพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงพระนามว่าสิขี ครั้งหนึ่ง ท่านได้สดับรับฟังพระพุทธคุณ ที่พรรณนาถึงพระปัญญาธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณ และพระบริสุทธิคุณ ที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย จึงเกิดจิตเลื่อมใส ในพระพุทธองค์เป็นอย่างมาก ต่อมาวันหนึ่ง โดยใจของท่านที่ตรึกระลึกนึกถึงพระพุทธคุณ จนเกิดความปีติ แผ่ซ่านอยู่เป็นประจำ ทำให้รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจอยู่เสมอ เมื่อท่านได้เห็นต้นทองกวาวที่มีดอกบานสะพรั่ง จึงเก็บเอาดอกทองกวาวมา แล้วโยนดอกทองกวาวขึ้นไปในอากาศ เพื่อบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยบุญแห่งความเลื่อมใสนั้น ส่งผลให้ท่านได้ท่องเที่ยวอยู่แต่ในสุคติภูมิ คือเวียนว่ายตายเกิด อยู่แต่ในเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย โดยไม่พลัดไปเกิดในทุคติเลย ครั้นมาถึงในสมัยพุทธกาล บุญก็ได้นำพาท่าน ให้มาเกิดในตระกูลของพราหมณ์ณเมืองพาราณสี ได้มีนามว่าโสมิตะ เมื่อเติบโตขึ้น ได้เรียนจนจบไตรเพทแล้ว ก็มีความคุ้นเคยกับพระ วิมลเถระ คราวใดที่สะดวกก็จะไปฟังธรรมกับพระเถระอยู่เสมอเสมอ พราหมณ์โสมิตะ ยิ่งได้ฟังธรรมของพระเถระแล้ว ก็ยิ่งมีความเลื่อมใส ศรัทธาในพระศาสนา เพิ่มมากขึ้นทุกวัน จนกระทั่งในที่สุด ก็ได้ตัดสินใจออกบวช และได้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับพระเถระ แต่เนื่องจากพระวิมลเถระ ท่านนั้นไม่ค่อยเอาใจใส่ ในการประพฤติปฏิบัติธรรมเท่าที่ควร ในแต่ละวัน หลังจากฉันเสร็จแล้ว ท่าน ก็จะหนักไปในการจำวัดพักผ่อน ได้ปล่อยวันเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ อยู่ต่อมาเมื่อนานวันเข้า พระโสมิตะเห็นว่าการที่ท่านอยู่ใกล้พระเถระ อาจจะเป็นเหตุให้ตนติดนิสัยอย่างนั้นไปด้วย จึงหาเหตุผลบอกพระเถระว่า ต้องการจะไปทำความเพียรที่อื่น เมื่อได้รับอนุญาตแล้ว ก็ได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์กับพระมหากัสสปะเถระ ท่านก็ได้ยึดเอาพระมหากัสสปะเป็นต้นบุญต้นแบบ ในการฝึกฝนตนเอง แล้วก็ตั้งตนอยู่ในโอวาทของพระเถระ ได้เริ่มเจริญกรรมฐาน บำเพ็ญเพียรภาวนา ต่อมาไม่นานก็ได้บรรลุพระอรหัตผล เมื่อท่านได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็กล่าวคติธรรมว่า เราเห็นต้นทองกวาวมีดอกบาน จึงประคองอัญชลี นึกถึงพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด แล้วนำดอกทองกวาวโยนขึ้นบูชาในอากาศ โดยกรรมที่ทำไว้ดีแล้วนั้น และโดยการตั้งเจตจำนงไว้ เราละร่างมนุษย์แล้ว ได้ไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ในกัปที่สามสิบหนึ่งแต่ภัทรกัปนี้ เราได้ทำกรรมใดในการนั้น แต่กรรมนั้นเราไม่รู้จักทุกขติเลย นี่ก็เป็นผลแห่งพุทธบูชา เราเผากิเลสทั้งหลายแล้ว ภพทั้งปวงเราถอนขึ้นแล้ว เปรียบเสมือนช้างตัวประเสริฐ ตัดบ่วงได้เด็ดขาดแล้ว เป็นผู้ปราศจากกิเลสอาสวะ การมาในสำนักแห่งพระพุทธเจ้าของเรา เป็นการมาดีแล้วหนอ วิชาสาม เราได้บรรลุแล้ว คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรากระทำสำเร็จแล้ว หลังจากบำเพ็ญสมณธรรม อยู่กับพระมหากัสสปะเถระ ได้ระยะหนึ่ง ท่านก็นึกถึงพระอาจารย์เก่า คือท่านพระวิมลเถระ ด้วยความเมตตา เกรงว่าการบวชของพระอาจารย์จะเป็นโมฆะ จึงได้ออกเดินทางไปเยี่ยมเยียน เพื่อทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรให้ เมื่อไปถึง ก็ได้พูดเป็นคติธรรมให้พระอาจารย์ได้สติว่า เต่าตาบอดเกาะกิ่งไม้เล็กๆย่อมจมลงไปในห้วงน้ำใหญ่ฉันใด กุลบุตรอาศัยคนเกียจคร้าน ย่อมจมลงในสังสารวัฏฉันนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นบุคคลพึงเว้นคนเกียจคร้าน ผู้ไม่ปรารภความเพียรเสีย ควรอยู่กับบัณฑิตทั้งหลายผู้สงัดเป็นอริยะ มีใจกล้าหาญเด็ดเดี่ยว บำเพ็ญฌาน ปรารภความเพียรอยู่เป็นนิจ พระวิมระเมื่อได้ฟังคติธรรมนั้นแล้ว ก็เกิดความสลดสังเวชใจ ในข้อวัดปฏิบัติของตน จึงเริ่มตั้งใจลงมือ ปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง และไม่นานนักท่านก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ด้วยเหมือนกัน เห็นไหมจ๊ะ ว่าการจะได้บรรลุเป้าหมาย อันสูงสุดของชีวิตนั้น นอกจากจะต้องอาศัยบุญเก่า ที่สั่งสมมาอย่างดีแล้ว เรายังจะต้องรู้จักการเลือกคบคนอีกด้วย เพราะบุคคลคบคนเช่นไร ก็จะเป็นคนเช่นนั้น เนื่องจากชนทุกเชื้อชาติทุกศาสนา ต่างก็มีทั้งคนดี และคนไม่ดีปะปนกันไป เราต้องรู้จักใช้วิจารณญาณ ในการเลือกคบคน ถ้าไม่เลือกให้ดี ชีวิตอาจหมดโอกาส ที่จะได้บรรลุมรรคผลนิพพานในภพชาติปัจจุบัน ดังนั้น เมื่อลูกๆสั่งสมบุญอะไรเอาไว้ ก็อย่าลืมที่จะอธิษฐาน ให้ห่างไกลจากคนภัยคนพาล ให้ได้คบแต่บัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลาย ท่านจะได้คอยชี้แนะ ให้เราพบกับบัณฑิตภายใน คือได้เข้าถึงพระธรรมกาย ซึ่งท่านเป็นผู้รู้แจ้งที่แท้จริง ถ้าทำได้อย่างนี้ นอกจากเราจะสามารถ มีที่พึ่งอันประเสริฐ คือพระรัตนตรัย ภายในแล้ว ก็ยังจะสามารถเป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้ กับชาวโลกได้อีกด้วยนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์